สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 17-30 เมษายน ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกันย์ค่ะ หากไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวัง แต่หากเราไม่มีหวัง เราก็ไม่มีพลังใจที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อไขว่คว้าในสิ่งที่เราต้องการได้ บางครั้งความศรัทธา ก็ถ้าเกิดเราพูดมันก็คล้ายกับความงมงาย มันก้ำกึ่งแต่ให้เราศรัทธาอย่างมีสติ เชื่อมั่นศรัทธา สร้างความดีคิดดีปฏิบัติดี สิ่งนี้จะหนุนนำให้เราพบกับความสำเร็จได้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกันย์ค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ การเงินจะมีเข้ามาไม่ขาดมือ เงินทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ การเงินกำลังจะมีเข้ามาหลายทิศทางค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น บางครั้งรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ ความเครียด ความวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็เป็นไปได้ค่ะ ยังคงกลุ้มทุกข์เป็นกังวล เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ในเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา แต่ก็จะฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ ผู้ชายผิวสองสี ค่อนข้างคล้ำจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ คุณจะได้โชคจากคนบุคลิกลักษณะนี้ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ งานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน และการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากเพศหญิงที่มีอายุมากกว่าค่ะคุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ การตั้งท้องมีบุตรข่าวดีกับเรื่องลูกเรื่องบุตรบริวาร หรือการมีโชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหา คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีปัญหาเล็กปัญหาใหญ่อะไรก็ตาม คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ โชคจากทางไกล โชคจากต่างประเทศ เงินจากทางไกลกำลังจะมีเข้ามาในมือของชาวราศีกันย์ค่ะ แม้บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นบ่วงชะตากรรมของคุณค่ะ จงยอมรับ จงรับใช้ จงเสวยสุข ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของคุณที่คุณทำคุณสร้างไว้ แต่ยังไงก็ตาม แม้จะมีสิ่งไม่ดีคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ วันเวลากงล้อแห่งความสุขจะนำทางจะพัดพาให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ แม้บางอย่างไม่เป็นดังใจ แม้บางอย่างไม่เป็นดังเป้าหมาย ความผิดหวังล่มสลาย ก็ขอให้อดทนให้มีสติ แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ จะได้โชคจากคนผิวสองสีคนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ คนผิวสองสีนี้เป็นไปได้ทั้งชายและหญิงค่ะ แม้บางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้ดังใจก็ขอให้อดทนอย่างที่บอกค่ะ คนเราแม้จะได้ทุกอย่างไปแล้วจะไว้เก็บไว้ที่ไหน เพราะฉะนั้นสุขบ้างทุกข์บ้างก็เป็นของชีวิตของมนุษย์ค่ะ แต่ได้สุขเยอะกว่าทุกข์มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่จะได้โชคจากความรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ เหนื่อยกับบริวาร บริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล บริวารทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะฉะนั้นมีสติในการแก้ไข และคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ไม่มีวันที่คนเราจะทุกข์ตลอดไป จงเชื่อมั่นจงศรัทธาในตัวเองเป็นสิ่งแรกค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 17-30 เมษายน เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แม้บางครั้งความรักครั้งนี้ไม่เป็นดังใจ ก็ขอให้พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง หรือคนมีคู่คุณจะได้โชคจากความรัก คุณจะได้โชคจากการตั้งท้องมีบุตรความรักจากโชคจากสิ่งที่ดี แม้บางอย่างไม่เป็นดังหวังก็ขอให้อดทน แล้วท้ายที่สุดคุณจะสมปรารถนาค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน แม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ จะมีเกณฑ์เงินก้อนใหญ่เข้ามาในมือค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี แต่สุขภาพเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะ